นายพลหนุ่มทำไมเจ้าถึงทุบตีเขาล่ะ เขาบอกกับข้าว่าข้าเป็นลูกครึ่ง เจ้าชื่ออะไร ทำไมเจ้าถึงใส่ร้ายนายพลหนุ่มด้วยคำพูดเช่นนี้ ข้าข้าชื่อหลี่ซินเหลียง และปีนี้ข้าอายุ ยี่สิบ ปี เจ้าเพิ่งพูดชื่อตัวเองว่าอะไรนะ แล้วเจ้ามาจากเผ่าไหน ข้าได้ถูกพัดพรากจากครอบครัวเมื่ออายุได้ห้าขวบ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเป็นเผ่าไหนกันแน่ ฮะ ตอนนี้เขากำลังพูดโกหก ระบบบอกชัดเจนว่าชื่อของเขาคือตงกัวอี้ ระบบไม่สามารถทำผิดพลาดได้ ไปเรียกหลี่ซินหยวนมา มาพบน้องชายของเขาหน่อยเร็ว เจ้าว่าอะไรนะ เขาเป็นน้องชายของนายพลหลี่งั้นเหรอ ใช่แล้ว ข้อมูลชื่ออายุที่เขาว่ามานั้นถูกต้องทั้งหมด เจ้าไม่ผิดหรอกหลี่ชินหยวน ตามหาพี่ชายของเขามาหลายปีแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้พบกัน พี่ชายงั้นเหรอ ทำไมชายสวมหน้ากากถึงทำท่าทีสงบเช่นนี้ ตอนนี้ไม่ต้องสนใจเขาจะดีกว่า ข้ายังมีระบบช่วยเหลืออยู่ ระบบตัวตนที่แท้จริงของตงกัวอี้คือใครกันแน่ ระบบสอบถามเกี่ยวกับตัวตนของตงกัวอี้กำลังคำนวณ ข้อมูลที่หนึ่งเจ้าต้องจ่าย หนึ่งหมื่น คะแนน ข้อมูลที่สองต้องดึงคะแนน ห้าร้อย คะแนนหนึ่งครั้ง โอ้ ระบบเฮงซวยเอ้ย ข้าสะสมคะแนนได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนแล้ว และข้าต้องหาต้องข้อมูล ชิ้นเดียวนี้ต้องจ่าย หนึ่งหมื่น คะแนน มันมากเกินไปไหมเลือกข้อมูลที่สองละกัน เสียห้าร้อยคะแนน กำลังประมวลข้อมูล เหลือคะแนน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ข้อมูลตรงกัวอี้ รับงานฮะให้ระวังตรงกัวอี้ รับงาน ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่น้องชายของนายพลหลี่เลย และไม่ใช่ชื่อหลี่ซินเหลียงด้วย ชื่อจริงของเขาคือตงกัวอี้ และตัวตนของเขาก็คือช่างฝีมือ ฮะ เออ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว ตงกัวอี้ช่างเหลือเชื่อ คะแนนบวก เก้าสิบเก้า คะแนน ตงกัวอี้หวาดกลัวอย่างยิ่ง คะแนนบวก เก้าสิบเก้า คะแนน เจ้ากำลังใส่ร้ายข้าอีกแล้ว เจ้าโจมตีข้า และต้องการจะฆ่าข้า และตอนนี้เจ้ากำลังใส่ร้ายข้าอีก หลี่ซินหยวนพี่ชายของข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ เจ้าเชื่อคำพูดที่เขาพูดหรือไม่ เย่สี่สร้างอารมณ์แปรปรวนคะแนนบวกหนึ่งในเมื่อเจ้าบอกว่าเขาเป็นช่างฝีมือก็จงฆ่ามันซะแล้วแสดงให้ข้าดู ฮะ ฮะ แต่ข้าไม่เคยฆ่าคนมาก่อนนะ เวลาบอกว่ากล่าวคนอื่นพิถีพิถันมากก็น่าโน้มน้าวใจมากและข้าขอให้เจ้าพิสูจน์ให้ข้าเห็นแต่เจ้าไม่กล้างั้นเหรอหรือว่าเจ้ากำลังพูดโกหกอยู่ ข้าไม่ได้พูดโกหกนะ งั้นเจ้าก็เริ่มจัดการได้แล้ว ไม่มีคนโกหกได้ในกองทัพลาตี ถ้าเจ้าพูดโกหกเจ้าจะต้องชดใช้ ไม่มีการโกหกอะไรทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้นเจ้าฆ่าเขาเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าไม่ได้โกหก ท่านแม่ทัพเย่ ข้าไม่ใช่ตงกัวอี้ ชื่อจริงๆของข้าคือหลี่ซินเหลียง และข้าเป็นน้องชายของหลี่ซินหยวน ข้าขอโอกาสให้พี่ชายของข้ามา เพื่อมาดูว่าจำข้าได้ไหม เริ่มจัดการได้แล้ว เจ้าบังคับให้ข้าต้องทำสิ่งนี้แล้ว ฮะ ฮะ เจ้านี่นะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากี่ชุดต่อวันกัน ฮะ ชุดของข้า ฮ่า ข้าในตอนนี้ได้ฆ่าใครบางคนไปแล้ว โลกใบนี้ช่างโหดร้ายเช่นกัน เจ้าอยู่ไหนกันนะ ข้าตามหาเจ้ามาหลายชั่วยามแล้ว เอ๊ะ ถ้าหัวหน้ารู้เข้า เขาจะต้องลงโทษข้าแน่นอน ฮะ ไม่ใช่หลี่ซินหยวนนี่ จบแล้วจบแล้ว ตอนนี้ข้าต้องหาให้เจอ นายพลลี่ ท่านกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหม อืม <sighs> ขอบใจเจ้ามากนะสาวน้อย ไม่เป็นไร ข้อความบันทึกนั้นเมื่อกี้ เจ้าพูดอะไรน่ะ ข้าไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะ ดูเหมือนว่านายพลโจกำลังตามหาข้าอยู่ ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไปลาดตระเวนต่อแล้วกัน ข้าว่าคงจะเกี่ยวกับพี่ชายของเจ้านะ ฮะ พี่ชายของข้างั้นเหรอ ใช่แล้ว พี่ชายของท่านไง ที่หายไปนาน ชื่อหลี่ซินเหลียง ข้าจะมีพี่ชายได้ยังไงกันเล่า <laughs> ดูเหมือนว่าข้าจะมีสถานการณ์ที่ดี ข้าอยากไปดูแล้วสิ หลี่ซินหยวนไม่มีน้องชายหรือไง แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขากำลังหลอกข้าอยู่ สิ่งที่พวกเขาต้องการคืออะไรกันแน่นะ ท่านแม่ทัพ สิ่งที่เขียนไว้บนแผ่นพับ คือเรื่องราวทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ อืม เป็นพิธีกรรมเรียกวิญญาณของตระกูลตงกัวจริงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นายพลน้อยรู้ได้อย่างไรกันว่าชายคนนี้เป็นสายลับกัน และเธอก็แจ้งชื่อของเธอด้วย ซึ่งน่าทึ่งมาก เจ้าไม่ได้บอกเธอล่วงหน้าใช่ไหม ข้าไม่ได้บอกอะไรเลย กับเธอ เธอมีความลับมากมาย ข้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่ทราบที่มาของเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้เลย แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสิ่งแปลกๆมากมายเกี่ยวกับเธอ แล้วช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับสภาพแวดล้อมโดยรวม เจ้าอย่าถามถึงเธออีกเลย ตกลงข้าจะไม่ถามถึงเธออีกแล้ว แต่เธอซนมาก และเจ้าใส่ใจเธอมากเลย เป็นเพราะเธอดูเหมือนเจ้าเมื่อเจ้ายังเป็นเด็กใช่หรือไม่ เจ้าได้ยินเรื่องนี้จากใครกัน ฮะ อ๋อ นั่นคือสิ่งที่ฉางไหลซีพูด เขาบอกว่าเมื่อเจ้ายังเป็นเด็ก เจ้าแยกภูเขาด้วยมือเปล่า เมื่อเจ้าอายุเจ็ดขวบ และบุกเข้าไปในพระราชวังตอนกลางคืน เมื่อเจ้าอายุสิบขวบ ทำไมเหล่าจางถึงบอกกับเจ้าเรื่องนี้ อ๋อ ข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเขาน่ะ ถ้าอย่างนั้นวันหลังเจ้าอย่าถามถึงเรื่องของข้าอีก ได้ได้ได้ข้าผิดไปแล้ว เปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะ มาพูดถึงหญิงสาวคนนั้นกัน การแสดงของเธอในวันนี้เกินความคาดหมายของข้าจริงๆ ใช่แล้วท่านแม่ทัพ ข้ารู้สึกว่านายพลน้อยมีบุคลิกและความกล้าหาญ เมื่ออายุสามขวบ เธอคู่ควรที่จะเกิดมาเพื่อเป็นเจ้านายคนอย่างแท้จริง ข้าบอกหลายครั้งแล้วไงว่า เธอตกลงมาจากท้องฟ้า อ๋อ ข้าว่าแล้ว ยังไงก็ตาม ช่างไหลซีก็บอกว่าท่านก็ตกลงมาจากท้องฟ้าเหมือนกันอ่าข้าขออภัย ข้าจะไม่พูดอีกแล้ว เฮ้อ ข้าว่านะ ไม่ว่าเธอจะมาจากไหน เธอก็ดูดีจนสามารถเป็นเจ้าสาวเด็กได้เลย เอาน่า เธอเติบโตมาในค่ายทหารแล้วสร้างปัญหามากมายทั้งวัน ข้าคิดว่าเธอก็คือเด็กสาวทั่วไปนั่นแหละ ข้าไม่คิดว่าเธอเป็นเด็กสาวทั่วไป เป็นเพียงแค่ร่างกายเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงเธอว่าเธออายุแค่สามขวบเลย จะซนอะไรผิดปกติขนาดนี้ นี่เจ้ายังคุยกับเธออยู่เหรอ อยากไปช่วยเขานับเงินหรือไง ตอนที่เธอขายเจ้าน่ะ เด็กคนนั้นมันฉลาดมากนะ ในอนาคตข้าอยากให้เธอเป็นหัวหน้าของกองทัพราตรี เฮ้อเฮ้อ อาตายแล้ว ทำไมท่านถึงมีเลือดติดอยู่ที่เสื้อกัน เหวินตงแสดงความหวาดกลัวคะแนนบวก เก้าสิบเก้า ฟูบุกิแสดงความหวาดกลัวคะแนนบวก เก้าสิบเก้า นายพลน้อยได้รับบาดเจ็บมาตรงไหนเลยไง เธอบาดเจ็บตรงไหนไหม เออ คือข้าไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนเลย ไม่ต้องเป็นห่วง ฮะ เหวินตงแสดงความสับสนคะแนนบวก ยี่สิบสอง ฟูบุกิคะแนนความสับสนมากคะแนนบวก สามสิบสาม เจ้าน่ะ ลืมมันไปซะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตราบใดที่นายพลน้อยไม่ได้รับบาดเจ็บ ใช่แล้วในตอนนี้นายพลน้อยต้องอาบน้ำร้อนก่อน ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด แล้วก็เข้าไปนอนหลับให้สบาย นมร้อนนี่รสชาติดีมากเลย พี่ม้าเปียงกู่คะแนนความสงสัยคะแนนบวก สิบเอ็ด คะแนน พี่ม้าเปียงกู่คะแนนความคับข้องใจคะแนนบวก สามสิบสาม คะแนน นายพลน้อยอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ นายพลน้อยยังคงหลับอยู่ ท่านนายพลฟู่มีธุระอะไรงั้นเหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทำไมท่านไม่กลับไปพักผ่อนก่อน แล้วพวกเราจะไปแจ้งให้เขาทราบเมื่อเธอตื่นขึ้นมาแล้ว อ๋อ ไม่มีธุระอะไรมากมายหรอก ข้าจะรอเธออยู่ตรงนี้เมื่อเธอตื่นขึ้นมา นายพลฟู่รอข้าอยู่ข้างนอกงั้นเหรอ เขามาหาข้าทำไมกันนะ เขาต้องการรอข้าทำไมกัน ต้องมีเรื่องเร่งด่วนแน่นอน ออกไปดูหน่อยดีว่า ว่าเขาต้องการอะไร พี่ม้าเปียงกู่รู้สึกหงุดหงิดคะแนนบวกเก้า นายพลน้อย โอ้ย เจ้านี่นะ มาเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก นายพลน้อยวันนี้ข้ายังไม่ได้สอนวิชาฝึกซ้อมให้ท่านใช่ไหม เจ้านี่นะ ก่อนฝึกฝนเจ้าควรรู้ทฤษฎีก่อน แล้วจึงเริ่มหลังจากเรียนรู้ได้ชัดเจนแล้วว่า ไม่อย่างนั้นเจ้าจะทำอย่างไร ถ้าเส้นเมริเดียนของเจ้าไม่เป็นระเบียบและเจ้าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ ดังนั้นนายพลน้อย วันนี้ไปกับข้าเถอะ รูปร่างของทุกคนแตกต่างกัน และทฤษฎีรางน้ำของเจ้าใช้ไม่ได้กับหญิงสาวอย่างแน่นอน โอ้ ทฤษฎีของเจ้าใช้ง่ายมาก ข้าจะฝึกตัวเองให้เป็นราชินีได้อย่างไร ถ้าเด็กสาวทำตามตัวอย่างของเจ้า เธอก็จะยังคงถูกทำลายอย่างอยู่ดี เจ้านี่นะ ไม่เข้าใจอะไรเอาซะเลย นี่มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของข้า เจ้าจะไปรู้อะไร เจ้านั่นแหละไม่รู้อะไรในตัวข้าเลย เจ้าก็ด้วย เจ้าไม่รู้อะไรในตัวข้าเหมือนกัน ฮะ ใจเย็นๆก่อน เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้กัน ทำไมพวกเขาถึงแข่งขันกันเพื่อจะสอนข้านะ พวกเจ้าสองคนถอยออกไป ข้าจะสอนเธอเอง เจ้าน่ะมาเรียนฝึกซ้อมกับข้าซะ เอ่อ ก็ได้ ชายสวมหน้ากากอยากสอนข้าเป็นการส่วนตัวงั้นเหรอ ฮะ นี่เจ้า <laughs> ท่านนายพลฟู่ เมื่อคืนเจ้าไม่ได้นอนแน่นเหรอ เป็นเรื่องตลกใช่ไหม วันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้า ฮะ ด้วยด้วย ท่านนายพลฟู่ ข้าผิดไปแล้ว ข้าคิดผิดไปแล้ว <laughs> เอ๋ พวกเขาเป็นอะไรกันน่ะ การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นงั้นเหรอ ห้องอ่านหนังสือเย่ซี ตัวข้าเองอยากเข้าไปไหม ทำไมจู่ๆชายสวมหน้ากากถึงอยากสอนข้ากันนะ ถ้าข้าเข้าไปแล้วเขาจะสอนข้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะ <laughs> อรุณสวัสดิ์เย่สีสร้างอารมณ์แปรปรวนคะแนนบวกหนึ่ง เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นอกประตูนี้กัน ทำไมไม่รีบเข้ามา เข้ามากับข้า ว้าว ข้ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียนหรือไม่ โปรดให้ข้าคิดใหม่อีกครั้งนะ ใครบอกว่าข้าอยากจะสอนเจ้า ในนี้มีแผนที่โดยละเอียดของเมือง ในการศึกษาแล้ว ผู้ลี้ภัยกำลังสร้างอาวุธหรือขุดรากฐาน นอกจากจะใช้เพื่อการกบฏแล้วยังนำไปใช้ทำอะไรได้อีก ข้าดูหมิ่นกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ สูงส่งขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าเก่งมาก แต่เจ้ากบฏแต่ไม่อยากเป็นจักรพรรดิ จากนี้ไปข้าจะสอนการฝึกฝนศิลปะแห่งสงคราม และการฆ่าเป็นการส่วนตัวแก่เจ้า ทำไมเจ้าถึงสอนข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้งั้นหรอ สักวันหนึ่งข้าจะบอกเจ้าเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับเจ้าในตอนนี้ไม่มีอันตรายใดๆในการฝึกฝนใช่ไหม ใช่แล้วในตอนนี้ข้า เมื่อข้าฝึกเริ่มฝึกฝนและเสริมสร้างร่างกายของข้า ผนึกบนร่างกายของข้าจะถูกปลดปล่อยเร็วขึ้น แม้ว่าจะมีระบบที่ช่วยเหลือได้ในขณะนี้ แต่ก็ไม่มีการรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะช่วยข้าปลดล็อกได้ภายในสามปีฮะ อายุวิญญาณของเจ้ามากกว่าสามปีใช่ไหมหืม